หลังๆเนี่ยป๋าเต็ดเนี่ยมีกระแสของทัวร์ที่ไปเยี่ยมเยียนป๋าเต็ดค่อนข้างเยอะเหรอครับ
เห็นยอดเพิ่มเลยฮะ
บางทีก็สงสัยว่าเราเป็นหมอชิตเป็นแบบสถานีบขสหรือเปล่า
<laughs>
นี่ขนาดสนามบินไม่เปิดนะฮะเนี่ยยังมากันเพียบเลย
รถทัวร์ไม่ต้องใช้สนามบินเจอกันอนุสาวรีย์ก็ได้บางที
มีคน add มาแปลกๆบ้างไหมครับป๋า
คนแอดแปลกๆเนี่ยมีประจำอยู่แล้วครับโดยเฉพาะใน Twitter นะเพราะว่า Twitter เนี่ยมันเหมือนแบบ
ครับ
มันคงสมัครง่ายมั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้ว Twitter มันไม่ต้องมีหน้าโปรไฟล์มันไม่ต้องทำอะไรเยอะมากอ่ะผมจะดูเลยอ่ะมันจะมาเป็นช่วงเช่นช่วงไหนที่แบบโพสอะไรที่อาจจะเรียกแขกได้อย่างเงี้ยมาแล้วบางคนเพิ่งสมัครอาทิตย์ที่แล้วอ่ะหรือบางคนที่เพิ่งสมัครเมื่อวานนี้เลยอ่ะดูจากวันสมัครนะแล้วชื่อคนบ้าอะไรชื่อแบบ
อืม
7LCCC 55661อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้เจอเห็นบ่อย
แอคหลุม
แล้วรูปก็เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เป็นรูปดอกไม้เป็นรูปแบบโปเกมอนเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะเนี่ยใช่แล้วบางครั้งถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรเราเขาแค่ก็
สอดส่อง
มาสอดส่องแล้วเราก็
อืม
ไม่วุ่นวายแต่ถ้าสมมุติว่าเริ่มมีการคุกคามนะฮะบางทีก็คุกคามด้วยคำพูดด้วยอะไรก็ตามเราก็บล็อกบ้าง
ครับ อืม บล็อกไป
ลบบ้าง
อืม
ถ้าเป็นใน Facebook เนี่ยบางทีมันจะมาในรูปของคอมเมนต์ว่าผมไม่เป็นไรนะผมรู้สึกว่าเราเป็นคนสาธารณะไงสิ่งที่เราพูดไปเราต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ได้อันนี้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องรับแต่ถ้ามันมาในรูปแบบชวนทะเลาะบางทีทะเลาะกันเองอย่างเงี้ยหรือข้อความที่มาแล้วมันชวนให้เกิด
ครับ อืม อืม
ก้าวร้าวซึ่งกันและกันผมก็จะใช้วิธีซ่อนคอมเมนต์บ้างพยายามรักษาบรรยากาศผมไม่รู้อยากถามความเห็นน้องๆเหมือนกันนะครับว่าเราโพสอะไรไปเนี่ยมันถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยต่อให้เราโพสต์อยู่ที่ฟีดของเรานะฮะและเปิดสาธารณะก็ตามแต่มันไม่ได้แปลว่าใครจะมาก้าวร้าวเราได้อะ
อืม อืม อืม
อืม
สมมติบ้านเราเนี่ยเราเปิดรั้วไว้คนสามารถเข้ามาทักทายได้บางทีเราอาจจะเปิดรั้วทิ้งไว้เผื่อว่ารถไอติมผ่านเราจะได้วิ่งไปซื้อแต่เรา
อืม
อืม
ไม่ได้ทุกคนจะเข้ามาในบ้านเราได้เราแค่เป็นคนเปิดเผย
ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าพอคุณเห็นใครเปิดประตูบ้านไว้คุณก็เลยเดินไปแล้วก็ไปฉี่ใส่รั้วบ้านเขาอ่ะ
อืม
มันก็ไม่ได้ถูกป่ะ
อืม อืม
เดินเข้าไปที่บ้านแล้วบอกแล้วก็ไปตะโกนชี้หน้าด่าเขาที่หน้าบ้านเขาก็ไม่ได้อยู่ดีนะ
อืม
คำว่าที่สาธารณะสำหรับผมแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าทำอะไรก็ได้ยิ่งเป็นที่สาธารณะเนี่ยแปลว่ายิ่งต้องระมัดระวังแต่ว่ามันต้องใช้ร่วมกันอะคำว่าสาธารณะแปลว่ามันต้องใช้ร่วมกันเหมือนกับสมมุติว่าคุณขึ้นรถไฟฟ้าแน่นอนรถไฟฟ้าเป็นขนส่งสาธารณะแปลว่าใครก็ขึ้นได้ถ้าคุณปฏิบัติตามกติกาใช่ไหมครับซื้อตั๋วคุณก็ขึ้นได้ถ้าเอาตรรกะที่ว่าฟีด
อืม อืม
Facebook คือที่สาธารณะแปลว่าคุณพูดอะไรที่ฟีดที่เพจของคนคนนั้นได้เนี่ยก็เหมือนกับคุณกำลังจะบอกว่าคุณขึ้นไปบนรถไฟฟ้านั่งแล้วก็แก้ผ้าหมดได้หรือ
อืม
ยืนฉี่ตรงนั้นได้หรือตบหัวคนที่ยืนข้างๆได้หรือด่าแบบเฮ้ยคุณปากเหม็นจังเลยว่ะไปไกลได้ไหมเนี่ยได้มันไม่ใช่ไง
อืมๆ อืมอืม
ยิ่ง
อืม
อืม
สาธารณะยิ่งต้องมีมารยาทในการอยู่ร่วมกันดังนั้นเนี่ย
<coughs>
อืม
ผมก็จะรับไม่ได้เรื่องแบบการไม่มีมารยาทในการอยู่ร่วมกัน
เคยเห็นอยู่ในเพจ
ก็โดนบล็อกไป
เห็นอย่างนี้แล้วแบบ
ป๋าป๋าก็เห็นลงมาจัดการเรื่องคอมเมนต์อยู่หลายหลายครั้งอยู่เหมือนกันป๋าก็เป็นแนวแบบ
<chuckles> คอมเมนต์เยอะ
ลุยเลยบอกเลยว่าอะไรไม่น่ารับอะไรไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยบาง
อืม <chuckles>
ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่อนข้างตรงไปตรงมาหลักการผมคือว่าผมไม่เป็นไรถือว่าการวิจารณ์เป็นเรื่องที่เราต้องรับฟังเพื่อเอาไปปรับปรุงแต่ถ้าให้ข้อมูลผิดเกี่ยวกับเราเราจะชี้แจงถ้าในกรณีพูดถึงบุคคลที่3นะเช่นแขกที่มาร่วมรายการซึ่งเขาไม่มีโอกาสมาชี้แจงก็จะต้องดูถ้ามาในทางวิพากษ์วิจารณ์แสดงความเห็นแบบสุจริตเนี่ยโอเคแต่บางทีมันแบบโหดสุดก็คือ
นอกเหนือจากการซ่อนที่ป๋าบอก อืม อืม อืม
YouTube นี่แหละเพราะว่าไม่มีโปรไฟล์เลยไง
อ๋
อืม
นึกออกป่ะ
อืม
คือเราคลิกเข้าไปเราก็ไม่รู้เลยว่าเขา
อใครมาใครไปอา
ไม่เห็นเลย
คือ ใช่ดังนั้นเนี่ยคอมเมนต์ที่โหดที่สุดคือคอมเมนต์ใน YouTube เลยครับคือโหด
อ๋อ
มากๆแล้วแบบบางทีมาแบบใส่เต็มแบบอะไรวะเนี่ยไปโกรธกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่บางทีเราต้องซ่อนบางทีที่รุนแรงมากเกินไปก็ถึงขั้นต้องบล็อกเลย
อืม
ผมชอบข้อความนี้เขาบอกว่าถึงมันจะเป็นที่สาธารณะเนี่ยแต่มันก็ยังเป็นพื้นที่ของเราครับคือ
อืม
เออ
ฟังแล้วรู้สึกได้สองแบบเลยถึงมันจะเป็นพื้นที่สาธารณะแต่มันก็เป็นพื้นที่ของเรานะครับหรือก็
อืม ครับ อืม
อา
เป็นพื้นที่ของป๋าเหรอครับฮะก็เป็นพื้นที่ของเรานะครับ
<chuckles> อ๋
<laughs> เป็นที่ของพวกเรา <chuckles>
อๆๆได้สองทางเขาทางที่ดีแหละทางที่ดีแหละ <chuckles>
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออๆก็เหมือนที่นี้มันบริหารโดยเราอะเนาะเราจะดูแลสังคมตรงนั้นยังไงจะลบจะซ่อนเราก็ต้องมีสิทธิ์ในการดูแล
อืม มันก็ต้องมีมารยาทกันหน่อยอะเนาะ
มารยาทในสังคมอะ
อืม
สาธารณะแปลว่าต้องอยู่ร่วมกันอย่างไม่เบียดเบียนกันต่อให้เราแขวนป้ายอะไรไว้หน้าบ้านเราอ่ะอีกคนนึงไม่เห็นด้วยเดินผ่านแล้วไม่เห็นด้วยแล้วก็เลยมากระชากป้ายนั้นลงเงี้ยอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไงผมว่า
อืม ครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติป้ายเราอ่ะมันไปทำร้ายคนอื่นมันก็อาจจะชี้แจงกันได้ก็อาจจะบอกเฮ้ย
อืม
ครับ
อันนี้ไม่ดีนะทำไมไปเหมือนแบบเขียนป้ายแล้วด่าคนข้างบ้านอยู่ก็อาจจะไม่ได้
อืม
อืมแล้วยิ่งพอเป็นแบบเนี้ยป่าจะโพสต์จะลงอะไรป่าต้องระวังมากขึ้นไหมอ่ะ
อืม
ลบแล้วลบอีก
สุดๆเลยครับต้องระวังมากเลยครับคือมันมีอีกเรื่องนึงด้วยที่อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคือสังคมปัจจุบันนี้ครับมันมีเรื่อง political correctness นะฮะคือหมายความว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องมารยาททางสังคมสมมุติว่าถ้าเป็นแต่ก่อนอย่างเงี้ยผมแซวอาร์ตได้อะโหหัวแตงโมอ้วนเป็นหมูเลยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้
อืม
อืม
ไม่ได้
อย่างนี้มันเป็น
อืม
body shame ใช่ไหมฮะ
อืม
อืมอืมครับ
ดังนั้นเนี่ยสมมติเรามาสังสรรค์กันอยู่กันแบบเป็นการส่วนตัวเราก็อาจจะแซวกันได้ในความที่เราสนิทกันแต่ว่า
อืม
เราไปแซวคุณในที่สาธารณะเนี่ยต่อให้เราสนิทกันบางทีก็ไม่เหมาะหลายๆคำหรือแม้กระทั่งหลายๆอารมณ์ที่มันเคยเป็นเรื่องที่ไม่ผิดแต่ปัจจุบันนี้โลกก้าวหน้าไปความเข้าอกเข้าใจกันระมัดระวังกันในเรื่องมารยาททางสังคมมากขึ้นเรื่องที่เราอาจจะเผลอพลั้งพูดเล่นๆไปโดยเฉพาะสายตลก
อืม
ครับ
เนี่ยสายแซวสาย
อื
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ม
เรื่องที่ต้องระวังมากขึ้นนะผมว่าคุณก็เป็นอ่ะสมมติแต่ก่อนเนี่ยมีคนมาแซวแล้วเราเห็นโอ้น่ารักจังเลยน้องมีแฟนยังไงแต่ก่อนอาจจะไม่เป็นไรนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยว
อืม
ยิ่งเป็นคนสาธารณะยิ่งทำไม่ได้ละอันนี้คือถือว่าเป็นการเหยียดเพศถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงแปลว่าสิ่งที่ต้องระวังจะเป็นเรื่องพวกนี้ครับ
อืม
คือบางครั้งเราปรารถนาดีนะเราเพียงแค่ต้องการเหมือนกับโพสต์อะไรสนุกสนุกขำๆแซวๆแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้และโดยเฉพาะเราอายุปูนนี้แล้วอ่ะมันมีความที่แบบมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยก็จะไม่ควร
อืม อืม ครับ
ยังเคยคุยเรื่องนี้เลยครับป๋าว่าคุยพี่เผือกพี่โบเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เวลาจัดรายการเนี่ยเลิกจัดรายการเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่ามันต้องประมวลตลอดเวลาอันนี้
คิดงาน
มีคิดตลอดเวลา
ได้ไหม อันนี้มันโอเคไหมคืออันไหนจะต้องคำถามไหนต้องอะไรแล้วต้องคิดอันนี้อีกคือแบบ
อืมโพล่งเลยไม่ได้อะเดี๋ยวเนี้ย
อย่างที่ยาก ใช่
อืม
ใช่ของคุณรายการสดด้วยอ่ะมันยิ่งแบบโอ้โหละเอียดมากอ่ะ
อืม
ครับผม
ถ้าพลาดไปสักวินาทีหนึ่งหลุดไปคำหนึ่งนี่อึ้งแล้วอึ้ง
ใช่ไหม
อืม
ปุ๊บต้องดึงกลับแล้วโอ้โฮโดนเปล่าวะโดนเปล่าวะ
<laughs>
drama ดอกเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง
นี่ที่ผมพูดไปนี่เดี๋ยวอาจจะทัวร์ลงอีกนะแต่ว่าขอถือโอกาสนี้พูดในขณะที่เราต้องมีมารยาททางสังคมเราต้องระมัดระวังในเรื่องแบบนี้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีเรื่องเส้นแบ่งระหว่างเรื่องตลกกับเรื่องจริงด้วยนะถ้าเกิดคุณดูไม่ต้องอะไรไกลอะดู Netflix อย่างเงี้ยคุณเปิดดูพวก
อืม
stand up comedy อะคือพวกนี้เขาเล่นมุกพวกมารยาททางสังคม
เล่นแรงนะ
เขาใส่เต็มเลยนะเขาเล่นมุกเหยียดผิวเขาเล่นมุกเหยียดชนชั้นเหยียด
อา อา
อืม
เพศเต็มไปหมดเลยคือผมไม่ได้บอกว่าเรามาเล่นมุกพวกนี้กันแต่แค่จะบอกว่าในบางสังคมอ่ะมันมีพื้นที่ที่เป็นตัวกำหนดให้รู้ว่าเล่นได้กับเล่นไม่ได้หรือว่าใครเล่น
อา
อื ม
อืม
มุกเหยียดผิวอย่างเงี้ยคนดำเล่นเองได้แต่คนขาวไป
อืม
อืม
เล่นเหยียดผิวคนดำเนี่ยจะไม่เหมาะใช่ไหมฮะ
จริง
ไม่ได้ใช่ใช่ครับ
เหมือนแบบคนดำด้วยกันเนี่ยเขาจะเรียกผู้หญิง bitch อันนี้เขาจะไม่ถือกันเพราะเขาถือว่า
อืม
อืม
มันเป็นภาษาที่ใช้กันในสังคมของเขาแต่ถ้าคนขาวไปเรียกผู้หญิงผิวสีว่า
อืม
bitch เป็นเรื่องเลยนะโดนแบบ
อืมๆ
อะไรทำนองเนี้ยหรือคำว่า
ครับ
nigger อย่างเงี้ยคนดำด้วยกันเรียกกันเองได้แต่คนขาวเรียกคนดำด้วยกันนั้นไม่ได้
อืม ครับ
อืม
ล่าสุดผมเพิ่งดูอันนี้ครับใน Netflix ครับมันมี รายการตลกอันหนึ่งของอินเดียฮะเป็นประกวดตลกมันชื่อรายการ
ครับ
Premier League Comedy มั้งรูปแบบก็คือเอาตลกของอินเดียมาแบ่งเป็น4ทีมแล้วก็แต่ละ week ก็จะมีกติกาให้แข่งกันซึ่งสนุกมากฮามากแต่สิ่งที่มันไม่น่าเชื่อก็คือว่าเวลาเรามองไปที่ประเทศอินเดียเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่มีชนชั้นเขาไม่ใช่สายแบบตลกแบบ dark อ่ะนึกออกว่า
อืม
ครับ
คือเวลาเราดูหนังอินเดียตลกอินเดียมันก็จะเป็นตลกแบบตลกเจ็บตัวตลกแบบที่คนไทย
อืม อืม
อืม
โหมุกที่เขาใส่กันเนี่ยมุกเหมือนแบบเราดู stand up comedy แบบของฝรั่งเลยอะ
แสบๆอย่างงั้นเลยเหรอครับ
อืม
แบบแล้วเล่นเรื่องเพศเล่นเรื่องเหยียดผิวเล่นเรื่องเหยียดชนชั้นคือเล่นแบบใส่เต็มแล้วผมก็นั่งดูแล้วก็แบบโหเฮ้ยเออว่ะเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนว่าความพอดีมันอยู่ตรงไหนอย่างที่
อืม
อืม
บอกนะฮะไม่ได้พูดเนี่ยเพื่อจะบอกว่าคนไทยทำอย่างนั้นได้นะแต่ว่า
ครับ
มันแค่เป็นเรื่องน่าศึกษาว่าแค่ไหนคือได้แค่ไหนคือไม่ได้แล้วในสังคมแบบไหนทำอย่างนี้ได้อย่างไหนทำไม่ได้แต่ที่แน่ๆก็คือพอเวลาเราเห็นคนที่เขาเล่นตลกกันแล้วเขายอมรับในสิ่งแบบนั้นบางทีมันรู้สึกเหมือนกับว่าแปลว่าเขาเหนือชั้นน่ะแยกแยะออกอ่ะไม่มาโกรธกันเขารู้ว่าอันนี้คือเขาทำอะไรกันอยู่ดังนั้นจ
แยกแยะออก อืม
ครับ
ะไม่โกรธกันถ้าเทียบก็คล้ายๆกับแต่ก่อนเราดูตลกคาเฟ่แล้วตีหัวกันได้อ่ะ
อืม
มันจะไม่โกรธกัน
อืม
แต่ถ้าในชีวิตจริงตีหัวกันอย่างนั้นมันก็ดูเป็นการไม่ให้เกียรติกัน
อืม อืม
ใต้โต๊ะทำงาน Meet The Boss